สวัสดีครับ อยู่กับผม ResetStar นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำระบบและวิธีการเล่นเบื้องต้นของ Mu Online ในมือถือนะครับ ซึ่งในมือถือจะใช้ชื่อว่า Lost Continent Global นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูหน้า interface ของเกมกันก่อนเลยนะครับ เวอร์ชันที่ผมใช้ตอนนี้คือเวอร์ชัน พี ซี นะครับ ซึ่งเวอร์ชัน พี ซี พอเราเข้าเกมมาก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูตรงเมนู นี่นะครับ ตรงเมนูก็จะมี ไอคอนต่างๆมากมาย ซึ่งจะเป็นระบบต่างๆของเกมนะครับ เรามาดูในส่วนของ Equipment นะครับ เป็นส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะครับ พอกดเข้ามา ก็จะแสดงอุปกรณ์ที่เราสวมใส่อยู่นะครับ ในส่วนต่อมานะครับ Inventory ก็คือกระเป๋านั่นเอง มันก็จะแสดงในส่วนของ กระเป๋าที่เราไว้เก็บของนะครับ ซึ่ง เราสามารถกดตัว I บนคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ เป็นคีย์ลัดนะครับ ในส่วนต่อมา มัน Inventory นะครับ หรือกระเป๋าสัตว์เลี้ยง เหมือนใน พี ซี เลยครับ กดตัว Y นะครับ เป็นคีย์ลัด เพื่อเข้ามาในกระเป๋า ต่อมาเป็น status นะครับ ก็คือ เหมือนใน พี ซี ทุกอย่างนะครับ โดยเรากดตัว C บนคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อเข้าหน้า status นะครับ ในส่วนต่อมาคือ skill นะครับ ในระบบ skill จะแตกต่างจากใน พี ซี ก็คือเราสามารถ เลือก skill โดยการ เอา skill มาวาง ลากเข้ามาวางเงี้ยครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาในอย่างนี้เลยครับ มันไม่ต้องกดเลขอะไรให้เสียเวลาเหมือนใน พี ซี นะครับ ถ้าเราจะออกเราแค่ลากออกครับ และอีกอย่างหนึ่ง ในเวอร์ชันนี้ จะมีระบบการอัปเกรด ระบบ skill นี่นะครับ เวลาเราเลือก skill ไหน skill หนึ่ง ที่เป็น skill ในการโจมตีนะครับ อย่างเช่น ผมใช้ skill Meteor Strike กดพอกดเข้ามาที่ Meteor Strike เราสามารถกดอัปเกรด skill ได้ โดยเราสามารถหาหิน พวกนี้มาอัปเดต ขั้น skill นะครับ เพื่อให้ skill มี damage ที่แรงขึ้น โดยหินพวกนี้จะได้จากการล่าบอส ส่วนล่าบอสประจำวัน โดยจะสุ่มได้นะครับ โอกาสได้น้อยมากครับ ต่อมาเราไปดูในส่วนของ Mas Mas สาม หรือ Mastery อ่า ในส่วนของ Mas สาม ก็จะเหมือนใน พี ซี เลยก็คือ จะแบ่งเป็นสามสาย เหมือนเหมือนเหมือนใน พี ซี ปกติเลยนะครับ ต่อมาเราไปดูส่วนของ Mask สี่ Mask สี่นี่ก็เหมือนกันกับ พี ซี ในซีซั่นสิบห้า เลยนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันที่ลักษณะของรูปภาพแค่นั้นเองนะครับ แต่มีผลเอฟเฟกต์เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่อมาเป็น quest นะครับ เราสามารถมาดู quest เหมือนกับใน พี ซี รับ quest ต่างๆในนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราทำ quest ประประจำอาชีพ เราสามารถกดตรง Job เพื่อดูว่ามันจะให้ทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันจะมีรายละเอียดอยู่ในนี้นะครับ ในส่วนต่อมาเป็น Account Manager ในส่วนนี้นะครับ เราสามารถมาเปลี่ยน password หรือเปลี่ยนอีเมลได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะต้องล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ ถึงจะเปลี่ยนได้ ต่อไปในส่วนต่อมานะครับคืออ่าเป็นการแจ้งนะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรมั่ง มีคูณสองช่วงไหนมั่งนะครับ จะแจ้งในนี้นะครับ ต่อไปเป็น System นะครับ System ก็จะแบ่งเป็นอันแรกจะเป็น Exit Game ก็คือออกเกม เปลี่ยน Account เปลี่ยน Character หรือเปลี่ยนตัวละคร แล้วก็ตั้งค่าของเกม เราจะมาดูในส่วนของตั้งค่ากันของเกมกันก่อนนะครับ ในส่วนตั้งค่าของเกมนะครับ หน้าแรกจะเป็นในการเซตของภาษา ซึ่งในภาษาเรามีภาษาไทยแล้วนะครับ แต่ผมส่วนตัวผมชอบภาษาอังกฤษมากกว่า ผมขอใช้เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ ในส่วนต่อมาเป็นกราฟิก เป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับภาพนะครับ อันนี้อันแรกคือขนาดของหน้าจอนะครับ ส่วนตัวนี้ถ้าเราเอาออกมันจะเป็นเต็มจอ ถ้าเราติ๊กไว้จะเป็นโหมด Windows Mode นะครับ ในส่วนต่อมาเป็นความละเอียดของภาพนะครับ เราก็ปรับได้ตามใจชอบหรือว่าตามสเปคของเครื่องเราเลยนะครับ ในส่วนต่อมาคือ เอฟ พี เอส นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ผมปรับเป็นฟรีแล้วกัน ส่วนต่อมาเป็น Sound นะครับ ก็คือเสียงของเกมและคุณภาพแสงของเกมนี่ ถ้าเราปรับเห็นไหมครับ สังเกตไหมครับ ข้างหลัง มืดหรือสว่างนะครับ เราสามารถมาปรับได้ตรงนี้เลย ถ้าแบบใครมืดจอมืดอย่างเงี้ยครับ บางทีอาจจะเป็นที่แกมมานะครับ ให้มาที่ตั้งค่าแล้วก็นี่ครับ ปรับ อ่า โอเค ต่อมาเป็นส่วนของ map นะครับ ในส่วนของ map นี่คือ ถ้าสมมติเครื่องเราร้อนหรือว่าแบบรับไม่ไหวกระตุกให้ให้ลดตัวนี้ลงก็ได้ครับ จะทำให้ภาพดูง่ายขึ้นเรียบง่ายขึ้นและดูลื่นขึ้นนะครับ จะทำให้เล่นเกมได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้า เครื่องใครแรงหรือสเปคใครสูงก็ปรับสุดไปเลยครับ ไม่เป็นไร ส่วนตัวนี้ก็คือปิดเปิดหญ้านะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลย อันนี้ไม่แนะนำให้ปิดนะครับ เพราะว่าจะทำให้มองไม่เห็นสิ่งก่อสร้างเห็นไหมครับ อ่า ผมแนะนำให้เปิดไว้เลย ต่อมาในส่วนของ Message นะครับ อันนี้จะแสดงชื่อผู้เล่น เอ้ย แสดงชื่อไอเทม ที่ตกอยู่บนพื้นนะครับ ส่วนที่สองแสดงค่า อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับ ส่วนที่สามคือแสดงจำนวนเงินที่ได้รับ ส่วนที่สี่คือแสดง damage ต่อศัตรูนะครับ จะปิดไว้ก็ได้หรือจะเปิดไว้ก็ได้ แล้วก็ ส่วนที่สามคือแสดงชื่อของศัตรูนะครับ แล้วก็ส่วนที่สี่ มันจะบอก อันนี้คือแสดงชื่อของศัตรูทั้งหมด หรือว่าเราสามารถปรับให้แสดงชื่อเฉพาะผู้เล่นหรือว่า monster ก็ได้นะครับ หรือจะปิดไว้ก็ได้ ขอเปิดไว้ทั้งหมดเลยแล้วกัน อันนี้ก็เปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูนะครับ นะและในส่วนถัดมานะครับ จะเป็นส่วนของการมอง ก็คือจะมี การปรับแสง การปรับเงา การปรับ จำนวน monster อะไรพวกนี้ครับ อ่า ก็ลองลองไปปรับกันดูสำหรับใครที่ตัวแบบตัวละครทำไม่มีแอนิเมชันเดินแข็งเดินค้างอย่างเงี้ยครับ ให้ลองมาปรับตัวนี้ดูนะครับ เนี่ยครับ ก็คือแสดงแอนิเมชันในการโจมตี เพราะบางคนจะมีปัญหาว่า ยืนตีมอนอยู่ เอ๊ะทำไมตัวแข็งทำไมมอนตายอย่างเงี้ยครับ ให้ลองมาติ๊กตัวนี้ดู อาจจะเป็นที่ว่า ไม่แสดงแอนิเมชันตัวละครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มาในส่วนถัดมา In Game Shop นะครับ ก็คือ X Shop นั่นเองในในมิว เวอร์ชัน พี ซี ก็คือ X Shop นี้เราก็ลองไปดูนะครับ ว่าจะมีมีพวกปั๊บอะไรขายเหมือนใน พี ซี เลย ในส่วนถัดมานะครับ ก็คือตลาดโลก ซึ่งใน พี ซี จะกดตัว P ในการเข้าตลาดโลก แต่ในเวอร์ชัน ในเวอร์ชันนี้จะต้องกดตัว H เพื่อในการเปิดตลาดโลก และเราสามารถเลือกอะไรต่างๆ ในส่วนนี้จะเป็นการหาชื่อไอเทม เราสามารถใส่ชื่อไปและหาไอเทมได้เลย ส่วนนี้จะเป็น การปรับหาของตีบวกว่าเราต้องการของที่มีการบวกเท่าไหร่ขึ้นไป อย่าง เราปรับไว้ สิบสาม เราก็จะเจอของที่อย่างเช่นบวก สิบสาม ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าเราสามารถไปเลือกปรับมันได้ อันนี้ก็เหมือนกัน option แล้วก็ Socket หรือ item รู ได้สูงสุด สาม รูนะครับ ตอนนี้ใน patch ปัจจุบัน มี item รูสูงสุดคือ สาม Socket นะครับ อ่ะ ในส่วนถัดมาทางขวานะครับ select item type ก็คือเลือกประเภทไอเทม เราสามารถเลือกว่าเราจะหาอะไร เช่นดาบ หรือว่าหมัด หรือว่าคาถา หรือว่าพวกชุด อะไรพวกนี้จะทำให้เราสามารถหาได้ง่ายขึ้น อย่างผมตั้งค่าเป็น wing ก็คือปีกนะครับ พอผมกดติ๊กติ๊ก wing ให้เป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด search เราก็จะเจอแต่พวกปีกนะครับ อ่า ก็คือการเลือกประเภทสิ่งสิ่งของที่เราจะหานั่นเอง ในส่วนถัดมานะครับ ก็จะหาว่าของที่เราต้องการอ่ะมีโชคไหม ถ้าเราอยากให้เราหาของที่เป็นโชคเราก็ติ๊กไป ถ้าอยากเป็นหาของ excellent หรือยอดเยี่ยมเราก็ติ๊กไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือส่วนในส่วนนี้ถ้าเราติ๊ก all class ก็คือไอเทมที่เจอจะเป็นสิ่งที่เราใช้ได้เท่านั้น ก็คือคลาสของเรา ก็คือไอเทมคลาสของเราเท่านั้น อย่างเงี้ยครับ เงี้ยก็ก็จะเจอแต่คลาสที่เราใส่ได้เท่านั้นในที่เอามาขายอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเราติ๊กเป็นอ่าอย่างผมติ๊กเป็นเสื้ออ่ะเสื้อแล้วก็ไม่ได้ติ๊ก all class นะครับ ก็แล้วก็กด search ก็คือมันจะเจอทุกอาชีพเลยนะครับ อันเนี้ยมันจะช่วยตัวนี้จะช่วยให้เราหาชุดได้ง่ายขึ้นนะครับ หาชุดหรือว่าสิ่งของที่เราอยากจะหาได้ง่ายขึ้นอ่ะในส่วนถัดมา search list ก็คือสิ่งที่เราหาเจอทั้งหมดเลยครับ มันแสดงออกมาตรงนี้นะครับ ในส่วนถัดมา offer list ก็คือสินค้าที่เราประมูลหรือว่าทำการประมูลไว้แต่ยังไม่ได้รับ มันจะขึ้นในนี้บอกนะครับว่า เอ้ย มีรายการอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อมา sale list ก็คือสินค้าที่เราขายหรือว่าเราเอาขายเข้าตลาดนั่นเอง มันก็จะบอกว่าเราขายอะไรบ้างนะครับ โอเค ในส่วนถัดไปนะครับเมลนี่ผมไม่อธิบายอะไรมากครับ เวลาเราซื้อของจากตลาดโลกนะครับ เราก็มากดรับสินค้าตรงนี้นะครับ โดยการคลิกเข้าไปที่ไอเทมเนี่ยครับ แล้วก็เมลไม่มีอะไรแล้วเราก็ลบทิ้งได้เลยอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่กดรับของนะครับ เราจะไม่สามารถลบได้ เห็นไหมครับ อ่า เราต้องรับของก่อนเราถึงจะลบได้ ส่วนนี้ไม่มีอะไรมาก โดยคีย์ลัดของคีย์บอร์ดก็คือกดปุ่ม T นะครับ จะสามารถเปิดได้เลย ถ้าเป็นใน พี ซี นะครับ สามารถกด T ได้เลย ในส่วนถัดมานะครับ โซเชียลก็คือเพื่อน การ add เพื่อน การบล็อกเพื่อนว่าเออไม่อยากคุยกับใครอะไรเงี้ย ธรรมดา อันนี้ขอข้ามไปเลยละกัน ไม่สำคัญ ส่วนต่อมาก็คือกิลด์ถ้ามีกิลด์ก็จะกดดูได้เหมือนใน พี ซี นะครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็ขอข้ามไปเลยละกัน นี่ในส่วนการ bot ตั้งค่า bot นะครับ Attack Rate ก็คืออระยะในการโจมตีว่าเราจะเดินไปเท่าไหร่ ส่วน Time to go back ก็คือเวลาที่เราจะกลับมาในตำแหน่งเดิม ถ้าเราติ๊กเป็น off นะครับ ก็คือจะเดินไปเรื่อยๆ จะไม่กลับมาตำแหน่งเดิม แต่ถ้าเราติ๊กเป็น สิบ ก็คืออีก สิบ วิ เราจะกลับมาในตำแหน่งเดิมที่เราตั้งบอทไว้ ก็คือนับเป็นวินาทีนะครับ ส่วน target search tile ตัวนี้ near ก็คือตี monster ทุกตัวที่อยู่ในระยะ กับ low เอช พี คือตี monster ที่มีเปอร์เซ็นต์เลือดน้อย แล้วก็ use regular attack ก็คือตั้งค่าให้ใช้การโจมตีปกตินะครับ อ่าในส่วนของนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เราไปดูในการ heal heal นี้ก็ตั้งค่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะปั๊มเลือดนะครับ เราต้องมีขวดเลือดด้วยนะครับ เราถึงจะปั๊มเลือดได้เนาะ มันก็จะปั๊มเลือดอัตโนมัติเหมือนใน พี ซี นั่นเอง ในส่วนนี้นะครับ อ่า ส่วนแรกก็คือ skill ที่เราจะใช้ในการ bot นั่นเอง ในส่วนนี้ผมขอใช้เป็น skill Meteor Strike นะครับ แล้วส่วนที่ สอง ก็คือ buff skill อ่า ไอช่อง buff skill เนี้ย คือตัวละครไหนที่มี skill อย่างเช่น Wizard Dark Elf หรือว่า อ่า Ranged Fighter หรืออาชีพหมัด ก็จะมี skill buff เป็นของตัวเอง ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ อ่ะ ผมก็จะตั้งเป็น Soul Barrier กับ Enchant Wizard นะครับ ส่วนต่อมาก็คือ buff item ก็คืออย่างเช่น เดี๋ยวในส่วนนี้เราจะต้องตั้งเก็บ item นะครับ แล้วเราก็ให้มันกดใช้อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะมาบอกอีกทีว่าตั้งเก็บอะไรมั่งเนาะ ต่อมาเป็น Loot Setting ตอนแรกนะครับ ทุกอย่างมันจะติ๊กไว้แบบนี้ ก็คือเก็บทุกอย่างเหมือนใน พี ซี เลย แล้วก็ตั้งค่าระยะในการเก็บ ซึ่งถ้าใครไม่อยากให้มันเก็บมั่ว หรือว่าเราจะแบบเอออยากให้มันเก็บแค่นี้เราก็ตั้งไปครับ ซึ่งผมอยากให้มันเก็บเพชรเก็บตังค์เก็บของยอดเยี่ยม เก็บเซต แล้วก็ในตรงนี้ Loot from item list ก็คือเก็บไอเทมเพิ่มเติมที่เราเพิ่มเข้าไป สมมุติว่าเราอยากให้มันเก็บกล่องเพิ่มตามชื่อ หรือว่าเพิ่มชื่อไอเทมเข้าไป เรากดตรงนี้ครับ add special item พอเรากดเข้ามา เราก็พิมพ์ชื่อไปเลยครับว่าเราจะหาให้มันเก็บอะไร เช่นผมพิมพ์ไว้ จี จี เห็นไหม แต่ถ้าเราแบบไม่อยากให้มันเก็บแล้ว เราก็กดปิดออกแค่นี้ครับ คือในส่วนแรก Golden จะเป็น อ่า เก็บหัวเสือ อ่า ในใน map แปดร้อย หรืออะไรพวกนี้ครับ Box of Heaven เอาไว้เก็บ อ่า สุ่มเอาซาตาน สุ่มเอายูนิคอร์นเอาไว้ขี่นะครับ แล้วก็สุ่มเอาเพชรต่างๆ นั่นเอง อ่า ส่วนเชอร์รี่สุ่มเอาไว้เอา buff buff เลือด buff โจมตี แล้วก็ buff เกราะนะครับ Five Figure ก็เหมือนกันนะครับ จะสุ่มพวกของเบื้องต้นที่เอาไว้ใช้ ถ้าใครที่ไม่มีงบนะครับ ให้แนะนำให้ตั้งเก็บพวกนี้นะครับ ในช่วงเริ่มต้น แล้วก็ ในมีเวอร์ชันนี้จะมีบัตรอีเวนต์ในการเข้าอีเวนต์นะครับ จะต้องตั้งเก็บอีเวนต์ คือมันไม่เหมือนใน พี ซี ที่ว่าต้องเอามาผสม ในนี้คือบัตรอีเวนต์สามารถเข้าได้ทุกอย่างทุกอีเวนต์เลยนะครับ อ่ะ ในส่วนนี้ขอผ่านแล้วกันนะครับ ส่วนสองอันที่เหลือคือ ผมขอไม่อธิบายอะไรมากแล้วกัน ในส่วนที่จำเป็นก็คือก็จะมีอันแรกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือปรับ rate ในการซ่อมไอเทมอัตโนมัตินะครับ เราก็ปรับสุดไปเลยครับ เพราะว่ามันซ่อมน้อยมาก อ่ะ ต่อมา มาดู ยู ไอ ดีกว่า วิธีการเข้าอีเวนต์นะครับ เราสามารถกดตรงอีเวนต์เห็นไหมครับ เราก็จะเลือกอีเวนต์ โดยเราต้องมีบัตรอีเวนต์แบบนี้นะครับ โดยจะต้องใช้ ชิ้นส่วนอีเวนต์แบบนี้นะครับ ในการผสม แล้วจะได้แบบนี้มา เราถึงจะกดเข้าอีเวนต์ได้นะครับ อย่างเงี้ยครับ พอเรากด enter เข้าไปเราก็ใส่เลขตามที่เขาให้ใส่นะครับ พอใส่ครบปุ๊บ มันก็จะย้ายเราไปยังห้องอีเวนต์นะครับ โอเค ไปดูระบบถัดไปดีกว่า ก็คือ teleport นะครับ เห็นไหม ตรงนี้กดเลย เราก็เลือก map ที่เราจะไปแล้วกด teleport ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อ่า ต่อไปเป็นระบบบอสประจำวัน โดยเราสามารถกดเข้ามาที่เมนูแล้วก็ Boss Zone Boss Zone ตรงนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง วันจะสามารถล่าได้หนึ่งครั้ง โดยไม่สามารถเอาเพื่อนมาช่วยได้นะครับ ก็คือเราต้องล่าคนเดียวนั่นเอง หนึ่งวันหนึ่งครั้งนะครับ โดย หากจะได้ของในยอดเยี่ยมขึ้นไปโดยการล่าบอสคุณดุลนะครับ ถ้าเรา อยากได้ของยอดเยี่ยมต้องมีตัวละครเลเวล เก้าร้อย ขึ้นนะครับ ถึงจะได้ของยอดเยี่ยม ถ้าเวลน้อยกว่า เก้าร้อย นะครับ จะได้เป็นของที่แบบ ไม่ใช่ยอดเยี่ยมครับ จะเป็นของแบบปกตินะครับ ดังนั้นแนะนำถ้าจะล่าบอส ให้เลเวล เก้าร้อย ขึ้นนะครับ เพื่อได้ของที่แบบโอเคที่สุดหรือดีที่สุดนั่นเอง แล้วก็ต่อไปนะครับ จะเป็น Class Trainer หรืออ่า ตัวรับอาชีพนั่นเอง ก็คือในเวอร์ชันนี้จะเราจะไม่ต้องไปเดินหา เอ็น พี ซี ที่เอาไว้ทำคลาสอีกต่อไป คือจะมี เอ็น พี ซี อย่างเงี้ยตามเมืองหลักก็คือมี เมืองโนเลีย โรลินเซีย แล้วก็เอเวอร์แลนด์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะอยู่กลางเมืองตรงน้ำพุเลย เราสามารถกดเข้าไป อ่า แล้วเราสามารถเลือกเรียน skill ในนี้ได้ด้วย เราไม่ต้องไปหาม้วน skill อะไรให้เสียเวลาเหมือนใน พี ซี นะครับ เราสามารถมาเลือกเรียนได้เลย อย่างเนี้ยเราใช้ตังค์จะเขาจะบอกว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เนี่ย แล้วเราก็กดเรียนได้เลย อ่า แล้วต่อมาถ้าเราเลเวลถึง ขั้นนะครับ มันก็จะมี quest ให้เรารับตรงหน้าตรงนี้ เราก็มารับตรงนี้แล้วก็มันให้ทำอะไรเราก็ไปหาตาม quest ปกติเลย โอเค ในส่วนต่อมา ก็จะเป็นคลังเก็บของนะครับ ซึ่งจะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่ง ชื่อ Storage Guard อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเข้ากดใช้บริการเพื่อเก็บของที่แบบเราเออรกคลังอะไรเงี้ยเราก็เอามาเก็บตรงนี้ได้ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ส่วนมาก โอเค ก็ระบบคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ ขอบคุณครับ